สวัสดีครับผมโอ้โหตอนนี้หารถรีวิวไม่มีแล้วครับต้องขนรถเก่าๆครับเอาขึ้นมารีวิวเอาขึ้นมาปรับราคาครับผมนะอยากดันครับ Mazda สองนะฮะเป็นตัวห้าประตู Iconic นะฮะเป็นเครื่องยนต์พันสามแล้วรถปีสองพันสิบหกครับคันนี้ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนสองหมื่น โลอยากดันออกมากๆเลยไปเอาไปเลยครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับนะฮะยางเยิงสภาพดีเลยยางใหม่นะฮะดอกยางลึกสีสันเต็มต้องบอกเลยครับใครที่ต้องการหารถไซส์เล็กนะฮะเอาไว้ spare หรือว่าเอาไว้ให้ลูกน้องนะฮะใช้เป็นรถเซลล์นะฮะติดต่อลูกค้านะคันนี้เบาๆสบายๆครับผมเอามาดูด้านในครับด้านในถือว่าไม่ขี้เหร่นะฮะเป็นรถยอดนิยมเขาเลยมาด้าเนี่ยผมต้องกล่าวอย่างนี้ก่อนครับมาด้านะฮะที่เขาขายดีสุดก็จะเป็น Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สามสิบ แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้า นะ ซี เอ็กซ์ แปด อ่าประมาณนี้นะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือ Mazda สองนั่นเองครับมาดูครับนะฮะคันนี้พวงมาลัยก็ multifunction นะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม Cruise Start นะครับผมหน้าจอเป็นหน้าจอเล็กนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะระบบอุณหภูมินะฮะเป็นอุณหภูมิเดี่ยวนะครับผมเบาะนะจะได้เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้เลยนะฮะหลังหลังคาสภาพสวยเลยครับมาดูด้านหลังครับว่าจะเล็กหรือไม่เล็กครับอุ้ยด้านหลังไม่เล็กนะฮะด้านหลังนะครับผมไซส์ก็พอๆกับแจ๊สแหละครับหรือว่ายาริสนั่นแหละครับหรือว่าไม่เล็กเลยนะครับเดี๋ยวมาดูรอบคันกับผมครับรอบๆคันนะฮะสีสันเต็มนะฮะตัวนี้เฮ้ยได้ตัวเซ็นเซอร์ด้วยว้าวนะฮะถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเปิดนะฮะฝาท้ายดู อึ๊บขึ้นมาแล้วครับนี่ครับฝาท้ายของเขานะฮะโอ้จอดนานไม่นานดูฝุ่น โอ้โหนะครับผมของแท้นะครับผมอ้าวหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับเลยฮะขอบมุ้งขอบยางสภาพสวยถาดนะฮะยังอยู่ครบนะฮะถาดนะฮะทะเบียนปิดไว้ในในนี้นะครับเก็บไว้ในนี้นะครับผมนะฮะเอามาดูครับสีสันรอบข้างครับผมสีสันเต็มลายรุ่งลายล้อนะครับผมตัวนี้นะฮะชัดเจนครับนะฮะสภาพสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวเริ่มเปิดฝากระโปรงให้ดูครับมาห้องเครื่องครับสภาพสวยเลยนะฮะหัวนดนะฮะฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับผมคันนี้คานหน้าเดิมๆสติ๊กเกอร์นะฮะอยู่ใต้ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆเลยคันนี้สภาพสวยๆครับรับประกันซ่อมศูนย์มาด้าไปนะฮะสองปีหรือว่า สองหมื่น กิโลนะครับผมสำหรับรถญี่ปุ่นนะฮะใครที่ต้องการนะฮะรับประกันหลังการขายเผื่อซื้อไปแล้วเผื่อเกียร์มันกระตุกเผื่อเครื่องมันสั่นเผื่อกล่อง อี ซี ยู หรือว่าระบบแอร์ไม่เย็นอ่ะพี่ถึงรับประกันซ่อมศูนย์ Mazda ให้นะฮะสองปี สองหมื่น โลให้ไปครับผมราคาแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน รับประกันตั้งสองปีไม่เอาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับรถสวยๆแบบนี้ใครที่กำลังมองหานะฮะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ สี่พัน บาท สี่พัน บาทครับผมนะฮะ สี่พัน บาทมาเอาไปใช้เลยได้รถปี สองพันสิบหก นะครับผมวันนี้เรื่องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.